ขอต้อนรับทุกท่านสเตเดียมของ PT สตูล FC ครับสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลครับ ชมการแข่งขันฟุตบอลนะครับไทยลีก3ครับปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับ หมอผีแดนใต้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ The Lobster ครับ ภูเก็ตอันดามัน FC นะครับ เริ่มเกมครับ ฝั่งทีมเยือนครับเป็นฝ่ายเปิดเล่นก่อนเลยครับชัยวัฒน์ซ้ายอ๋อเลยครับเติมมาจังหวะนี้ดูครับความขยัน มีโอกาสคลอดจองจินยอง โอ้เป็นซุนกิบลีครับ เอาละครับประตูแรกมาเร็วเหลือเกินครับโอ้โห จังหวะนี่ถือว่าเป็นจังหวะอันตรายอีกหนึ่งจังหวะครับ เท้าซ้ายขยับขยับเอาละครับลองยิงเลยครับ มีหลุดนิดหน่อยครับวุฒิชัยพยายามจะพักอกแล้วไปครับดักลาดความใหญ่ครับดักลาดเจาะจังหวะนี้ครับ ไม่ออฟ อัคเดชซ้าย โอ้โห super save เลยครับ2เอาละครับเจาะช่องนี้ โอกาส ขวากด super save อีกแล้วครับโอ้โหจ่ายขนานเส้นครับจังหวะนี้เอาเลยครับมีพื้นที่ครับ อานาวินลากกระชากตัดซ้าย แล้วก็ มีธงลำหน้าไปก่อนเลยครับ ทางซ้ายกระชากเข้าหาประตูครับ ชัยวัฒน์ไพโรจน์มอง ลอกยิงเลยครับโอ้โห ห้องเครื่อง อีกคนหนึ่งครับที่ถือว่า มีโอกาสเอาเลยครับโอ้ เอาเลยครับสตูลออกนำ2-0ครับ จากลูกฟรีคิกนะครับ เป็นบอลฟรีคิกนะฮะ เป็นอัคสิน
เวลาการแข่งขัน 3 นาที
3 นาทีครับเอาเลยครับมีโอกาสเลยครับจังหวะนี้ super save อีกแล้วครับโอ้โห วุฒิชัยปานบุตรครับ จับลากเลยครับผู้ชม จับอย่าให้กระยับ ให้กระยับ
หมดเวลาการแข่งขันเป็นที่แล้วครับ
ให้กระยับเอาไปเลย เพจซุปเปอร์ทับไทยแลนด์ขอบคุณ500 กว่าท่านครับที่ไปพักดื่มน้ำมาครับ มาแล้วครับจังหวะเอาแล้วครับโอกาสโอ้โห มาแล้วครับ ออกนำเร็วอีกแล้วครับเจ้าบ้าน โอ้โห เป็นจินยองเลยครับ จังหวะ เอ็กซิสเลยครับเบิ้ล โอ้โหลากเข้าหาประตูครับ อากาเดชเอาเลยครับ จินยองครับหลุดไปแล้วครับจินยองคลอสดักลาด ยิง1-1ครับ ประตูที่4ครับ เป็นดักลาสตาลีโฟเรราครับ โอ้ ประตูเริ่มไหลครับจังหวะ พลาดกัน ขวากด เน้นๆเลยครับหาจังหวะจะคลอสเข้าด้านในครับปั่นโค้งๆเอาแล้วครับเจฟเฟอร์สัน โอ้โหเอาจนได้ครับ เป็นเจฟเฟอร์สันเลยครับ พยายามที่จะสะกิดบอลออกมาเลยครับ เอาเลยครับมาดูครับ
ภูเก็ตอันดามันเอฟซีนะครับตามมาเป็น 1-4 ครับผม
บอลเจฟเฟอร์สันเลยครับ น่าจะเป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองด้วยเลยครับ บอล เอาเลยครับโอกาส โอ้โหไม่ได้ครับ มาแล้วครับติดเครื่องครับทางขวาติดเครื่อง มาแล้วแล้วก็พาส เป็นดักลาดครับโอ้โห มีธงขึ้นอยู่ครับน่าจะล้ำหน้าครับโอ้โห ไม่ได้เลยครับ มองว่าล้ำหน้าไปก่อนเลยครับ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เอาเลยครับดักลาดล็อก แฮตทริกครับโอ้โห เอาเลยครับจังหวะได้ประตูที่5เลยครับบอลทางด้านข้างครับดักลาด ลาก แล้วก็ล็อก แล้วก็แปะเน้นๆครับโอ้โห ทำแฮตทริกให้กับตัวเองครับเอาเลยครับโอกาสเดอะล็อบสเตอร์ ลากแล้วก็เจาะจังหวะนี้ครับสวยครับเจฟเฟอร์สัน โอ้โห super save เลยครับยังไม่เสียประตูที่2ครับ เอาเลยครับมาแล้วครับจังหวะนี้ ยก อันตราย จะมีประตูดูครับลากยุนยังดักไว้ได้ครับยังนิ่งอยู่ครับยุน แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา นะครับ ปรากฏว่า
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ผลปรากฏว่า PTSFC เอาชนะทีมภูเก็ตอันดามันเอฟซีไป
ฝั่งของเจ้าบ้านครับ สามารถเก็บ 3 คะแนนเอาชนะ เดอะล็อบสเตอร์ครับภูเก็ต
5-1 ครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ
อันดามัน FC ไปได้ด้วยสกอร์5-1นะครับ